สวัสดียามมื้อเช้าจ้า พี่น้องจ้า มาพ้อกับยายแก้วคนบ้านนาคือเก่า มื้อนี้ก็เข้าครัวคือเก่า ได้เมนูอ่อมหอยใส่ผักอีหุ่มพี่น้อง กับผักจันขมนี่ อาหารเช้าวันนี้ ไฟแดงแล้ว แดงแล้ว ตั้งไฟกันเลย มาถ่าเบิ่งตอนมันสุกเนาะพี่น้องจ้า สุกแล้วจ้า มืดบ่เห็น นี่ หอมบ่จ้า นี่ นี่ หอมห่วยห่วย มาจ้า กินข้าวนำกัน แล้วแล้ว มื้อนี้มีแต่อ่อมหอยกับกล้วย กล้วย กินส่ำนี้ล่ะ กินข้าวผู้เดียว พ่อใหญ่บ่อยู่ พาปู่ไปหาหมอ หมอนัด มาพี่น้องมา กินข้าวกับที่รักได้มื้อนี้ <laughs> พ่อใหญ่มาพอดี แซ่บ อ่อมหอยใส่ผักอีหุ่ม ครับ ใส่ผักจันขมนำ โดดบ่ออก บ่ได้กินดอก กินผักนี่ล่ะ <laughs> มื้อนี้มากินอยู่ข้างสวนพี่น้อง แมงวันมันหลาย <laughs> มาเด้อ มาเด้อ มาพี่น้องมา แซ่บ
กินอิหยัง
อ่อมหอย มา
กิน เขาจะกิน กินถึงอิ่ม ครับ
ไม่เอา ไปส่งแล้วไส50พู้น
ว้าวมันไงรถติด
บ่
โอ้ย
เกลือหัวอาหาร <laughs> บ่มีแนวกินก็เลยเกลือหัว โดดบ่ออกบ่ได้กินดอกพี่น้องหอย กินผักเนี่ย
ไปพาไปเที่ยวงานปีใหม่เก็บเวิด งานวันเกิด
เก็บหมู่บ้าน พาไปเที่ยวงานปีใหม่เพิ่นว่า มันแล้วล่ะเด้จั่งชวน
อ้วนเขาโหลว่ากันนี่
ป๋าขอไม้จิ้มหอยแหน่ ต่อยก้นอยู่มันคือบ่ออก ลูกชายมาวนแม่ ขอบคุณ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะบ่ได้กี้ ออกแต่หัว เอาใส่กรอกบ่
ก็เขามาใส่อีกหน่อย ใส่กรอบ รถติดกันบ่
ติดละ โรงเรียน โรงเรียนแหน่คนเฮ็ดงานแหน่
รถกูละขั้นละขั้น
ตอนจะว่าอยู่หนองแกข้อยว่ามันเจ้าอั่น
เขาจะไปนี่
บ่ เลามากับเมียเลา
ว่ะ
เลาอั่นเอาใส่รถโซเกียนั่นบัดนี้ซุกไป เมียเลาเกือบมือแตกข้อยร้องนำไวไว
นี่หยัง
เอาหามขึ้นรถอีท้ายอีส้ม เลาก็วาง <laughs> เมียเลาก็วางอยู่เกือบวางบ่ทัน เกือบใส่กันกับข้างบ้าน ข้างรถนะ
ครับเจ้า
ข้อยจับรถซุก ข่อยฮ้องนำเลาว่าซั่น หมูหันก็บ่กินแล้ว
มาหันมามามา
บ่อิ่มหัวอาหาร
โอ้ยมึงขาดปากมึงแข้งไรฮะ หันมามาลูกมา หัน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  หัน เนี่ย
ไปผู้เดียวแล้วบ่ เอ้า ย่าเดี๋ยว
ไป ฮะ
อืม อืม คุยกับข่อยเติ้นๆแหล้ว <laughs> คุยดีทั้งผัวทั้งเมียแล้วนั่นล่ะ กับข้าวมื้อนี้บ่ได้ซื้อ หอยก็ขัวเอง ผักอีหุ่มก็อยู่สวน <laughs> ประหยัดอีกหนึ่งมื้อ นะพี่น้อง ขอโทษ ขอโทษท่านผู้ชม แซ่บหลาย หอยขัวเด้เนาะพี่น้อง บ่แม่นหอยงม อิ่มแล้วพี่น้องจ้า ตบท้ายด้วยกล้วยหนึ่งลูก กินกับข้าวหวานจุ๊ยๆ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องจ้า แมงวันก็มาคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้วคนบ้านนาแหน่เด้อพี่น้องจ้า ผู้ใหม่และผู้เก่า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมและมาติดตาม ฮักพี่น้องซุคนจ้า ไปละค่ะ บ๊ายบาย